ม่ค้าบอกว่าเป็นแตงโมไร้เม็ด ไร้เม็ดจริงหรือเปล่า อยากรู้ต้องลอง แม่ค้าบอกว่ามีสติกเกอร์แบบนี้คือไร้เม็ด Happy Family ไม่ได้ค่ารีวิวนะ แค่อยากรู้ว่าไร้เม็ดจริงปะ เอ้ยยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดู รอก่อน แน่แน่ เป้ง มีเม็ดแหละแต่เป็นเม็ดเหลืองๆ เม็ดอ่อนๆโว้ ไหนว่าไร้เม็ดไง เม็ดแบบนี้คายยากกว่าเม็ดดำๆอีกอย่างวาแล้วบอกไร้เมล็ด ชิมดูก่อน เนื้อไม่แน่นนะ เนื้อมันใหญ่ๆเนาะมันมันไม่แน่นเหมือนแตงโมธรรมดา แต่หวานอยู่ โอ้ยแม่ค้าแอบเลือก